สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการใช้ วิดีโอ meeting นะครับก็อันนี้เป็นตัว Webex นะครับของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับก็ตรงนี้ อยากให้ดูนะครับว่าเสียงที่อาจจะไม่ออกนะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ ก็ให้เลือกเป็น speaker ตรงนี้นะครับ นะครับจะมีให้เลือกนะครับแต่จริงๆก็ไม่ต้องเลือกนะครับก็เป็น Realtek Audio นะครับนี่นะให้เลือกเป็น Realtek Audio ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น Wi-Fi นี่นะครับ ก็ Start Video นะครับ Turn on ก็จะ มีวิดีโอนะครับนี่นะฮะเหมือนกับ บนหน้าจอนะครับ ก็ส่วน ตรงนี้นะครับถ้าหากไม่มีเสียงนะครับให้มาคลิกขวาที่รูป ลำโพงนะครับนี่นะฮะ คลิกขวานะครับเลือก Open Sound Setting นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ Speaker ต้องเลือกเป็น Realtek นะครับ Audio นะครับของคอมพิวเตอร์นะครับถึงจะมีเสียงออกเพื่อในกรณีที่ไม่เสียงไม่ออกนะครับเอาตัวเว็บแคมอะไรมานะครับต้องตรงนี้เสียงภายในห้อง อี เอ็น สองหนึ่งสาม ต้องเลือก Speaker Realtek นะครับ Audio นะ เสียงถึงจะออกนะครับนะตรงนี้ก็ เสียงก็จะออกนะครับ ก็ ส่วน ตัวนี้จะเป็นจอยสติ๊กควบคุมกล้องคาเมล่านะครับ ก็ เลื่อนซ้ายก็จะไปทางขวานะครับนี่นะฮะ เลื่อนขวาก็จะไปทางซ้ายนะครับ นี่นะฮะ หมุนตรงจอยสติ๊กตรงนี้นะครับจะหมุนได้นะครับนี่นะฮะ ก็หมุนซ้ายก็จะซูมเอานะครับ หมุนขวาก็จะ zoom in นะครับ กดตรงกลาง ก็ตรงนี้ก็ auto focus นะครับ ส่วน พิเศษตรงนี้นะครับ มีการใช้งานเซตอยากจะเซตตำแหน่งนะครับคลิกทางขวานะคลิกคลิกที่ตัวผมก่อนนะครับ อยากจะให้ save camera รูปตรงนี้นะครับให้กดตำแหน่งนะครับก็คือกดหนึ่ง นะครับแล้วก็กดเซต นะครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับส่วนถ้าอยากให้ ท่านประธานนี่นะครับเป็นตำแหน่งที่สองก็กด หมายเลขสองแล้วก็กดเซตนะครับนี่นะฮะ ส่วนถัดไปอีกนะครับอ่า อยากจะให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สามนะครับ ก็กด สาม แล้วก็เซตนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราอยากให้กลับมาเป็นที่ผมนะครับ กดหมายเลขหนึ่ง เดี๋ยวกล้องจะหันมาหาผมเองนะครับ เห็นไหมครับ อยากจะไปตำแหน่งที่สาม ที่เราเซฟไว้กดหมายเลขสาม กล้องจะ แพนไปเองนะครับ มูฟไปเองนะครับ อยากไปตำแหน่งที่สองประธานนะครับ ก็กดหมายเลขสอง อ่าก็จะมานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาใช้จอยสติ๊กนะครับ อยากจะกลับมาหาผม อ่ากดหมายเลขหนึ่ง เพียงแต่ว่าเราต้องจำตำแหน่งให้ได้นะครับว่า เราเซฟตำแหน่งไหนอะไรยังไง ก็สามารถทำได้ใหม่ทุกครั้งนะครับ โดยการกดตรงนี้ ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือจะใช้แบบแมนนวลนะครับ แบบนี้ ก็ ก็จะทำงานได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ฝึกฝนนะครับ ก็จะเกิด ทักษะนะครับ ตรงนี้ ขอบคุณมากนะครับที่ รับชมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเลือกสัญญาณนะครับ ของการทำงานตรงนี้มี wireless display หมายเลขสามนะครับ นี่นะฮะ กดหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าหากเสียง คอมพิวเตอร์เบาไปนะครับ เร่ง จน สุดแล้วยังเสียงไม่ดังพอนะครับคอมพิวเตอร์ ก็ให้ ทำการ หันมาที่ทางขวามือนะครับ ที่มิกเซอร์นะครับ ให้ปรับหมุน ที่เขียนว่าคอมนะครับ ก็ค่อยๆเร่งนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ดังมากพอแล้วนะครับ พอใช้งานเสร็จก็ ช่วยหมุนกลับมาที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ กลับมาใช้งานได้ตามปกติหาก มีการใช้งานแล้วเสียงเบาไปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ